สวัสดีค่ะ 안녕 เค ที Visa นะคะ วันนี้เราก็มารับพาสปอร์ตคืนนะคะ เนื่องจากลูกค้า เค ที เรานะคะ ผ่านอีกแล้วนะคะหนึ่งท่านค่ะ เย่ซึ่งคุณลูกค้าที่วีซ่าผ่านวันนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้าที่ยื่นวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก หนึ่ง ไปนั่นเองนะคะ คุณลูกค้านะคะก็คือมีบุตรกับสามีแล้วนะคะ มีบุตรกับสามีคนเกาหลีนะคะ แล้วก็เคยมีประวัติโอเวอร์วีซ่าหกปีนะคะ รายงานตัวกลับมาช่วงปลดแบ็คลิสต์นะคะ ไม่ติดแบ็คลิสต์แล้วก็กลับไทยมาเนี่ยก็ทำเรื่องยื่นวีซ่า เอฟ หก หนึ่ง กับ เค ที Visa เลยนะคะ ยื่นรอบเดียวผ่านเลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็ได้มีการตรวจนะคะ ดี เอ็น เอ ที่สถานทูตเกาหลีด้วยนะคะ รอผลไม่นานนะคะ รอผลแค่ สาม เดือน สอง วันผลออกมาผ่านปังๆเลยนะคะ ก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ สนใจจะยื่นวีซ่าแต่งงานนะคะ สามารถทักมาได้นะคะที่ ไลน์ แอท เค ที จุด วีซ่า ได้เลยค่ะ อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ